สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำวุ้นลำไยลอยแก้ว วิธีทำง่ายๆนะคะ เสร็จออกมาแล้วหน้าตาน่ากิน หวานเย็นชื่นใจค่ะ วุ้นด้านในกรอบ เนื้อลำไยก็กรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บ้านเราสตอรี่ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราแช่ผงวุ้นไว้ก่อนนะคะนำหม้อมาเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป 500 กรัม ต่อด้วยผงวุ้น 1 ช้อนชาครึ่ง คนผงวุ้นให้เข้ากับน้ำค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ เพื่อที่ให้ผงวุ้นอิ่มน้ำช่วงเวลานี้ก็ให้เรามาแกะลำไยค่ะ วันนี้วิใช้ลำไย 1 กิโลกรัมนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย ตั้งแต่ยังไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ ล้างเอาฝุ่นออกให้หมดจดเลยค่ะ แล้วก็ใช้ปลายด้ามช้อนนะคะ แคะเอาเม็ดออกมา เอาทิ้งไปเลยค่ะเม็ด แล้วเราก็ปอกเปลือกออก เอาแต่เนื้อค่ะ เนี่ยค่ะ ปอกเสร็จหมดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเม็ดออกไปหมดแล้ว ลำไยก็จะเหลือพื้นที่ที่จะเอาไว้หยอดวุ้นค่ะ พักไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องนำไปล้างน้ำแล้วค่ะ สะอาดแล้ว ตอนนี้ผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้ก็ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ อิ่มน้ำแล้วค่ะ นำมาตั้งไฟได้เลย จุดไฟนะคะ ใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าผงวุ้นเนี่ยจะละลายหมดไม่เหลือเป็นเม็ดทรายของผงวุ้นนะคะใช้ตะหลิวคนในลักษณะขูดขึ้นลงแบบนี้นะคะ ขูดก้นหม้อเบาๆค่ะ ผงวุ้นจะได้ไม่ติดก้นหม้อ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเดือด พอเดือดแล้วเนี่ยก็ให้เราคอยเช็คผงวุ้นค่ะ ว่าละลายหมดแล้วหรือยัง นี่ค่ะ ยกตะหลิวขึ้นมาเช็คแบบนี้นะ พอละลายดีแล้วไม่เหลือเป็นเม็ดทรายติดตะหลิว ก็ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป 100 กรัม คนต่อให้น้ำตาลทรายละลาย น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย แล้วนำมาแบ่งออกเป็น 3 ถ้วยเท่าๆกัน เพราะว่าวันนี้เราจะทำทั้งหมด 3 สีนะคะ แต่งสีลงไปค่ะ ถ้วยนี้สีเขียว ถ้วยนี้สีม่วง ถ้วยนี้สีแดงใช้สีผสมอาหารชนิดน้ำนะคะ ใส่มากน้อยตามใจชอบเลยค่ะ ชอบสีเข้มมากก็ใส่มาก ทีนี้เราก็ใช้สลิงดูดค่ะ แล้วก็หยอดลงไปในลูกลำไยเลยนะคะ แทนที่เม็ดลำไยได้เลย หยอดลงไปให้เต็มเลยค่ะ ทั้งสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีแดงนะคะ หยอดเสร็จหมดแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เอาวางพักไว้ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็น สักประมาณ 20 นาทีวุ้นของเราก็จะเซ็ตตัวแข็งแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาทำในส่วนของน้ำเชื่อมที่จะใช้ลอยแก้วนะคะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป 500 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม จุดไฟใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลาย พอละลายแล้วใส่ใบเตยมัดลงไป 2 ใบ ปล่อยไว้ให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดจนใบเตยของเราเนี่ยส่งกลิ่นหอมขึ้นมาอบอวนแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย แล้วพักไว้นะคะ รอให้เย็นตัวลงสนิท พอเย็นตัวลงสนิทแล้วนำน้ำเชื่อมเทใส่ภาชนะค่ะ แล้วก็นำวุ้นที่เราพักไว้เนี่ยใส่ลงไปได้เลย วุ้นเซ็ตตัวแข็งดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสันสวยงามมากๆค่ะ สีไม่เข้มไปไม่อ่อนไปนะคะกำลังดีเลยค่ะ ใส่ลงไปหมดแล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นจนกว่าจะเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ พอเย็นเจี๊ยบแล้วนำกลับออกมาค่ะ รับประทานได้แล้วนะคะ วุ้นลำไยลอยแก้วของเราเนี่ยยิ่งแช่ตู้เย็น ยิ่งเย็นวุ้นก็จะยิ่งกรอบอร่อยนะคะ ส่วนเนื้อลำไยเนี่ยเขาก็จะโดนน้ำเชื่อมรัด เนื้อลำไยก็จะยิ่งกรอบไปด้วยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ น้ำเชื่อมก็มีรสชาติที่หวานน้อยค่ะกำลังดีเลยค่ะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้หวานเย็นชื่นใจกรอบอร่อยค่ะ วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ